สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Samurai Master นะครับ วันนี้ก็เป็น arena เข้าเมืองวันที่2นะครับ วันที่ 2 แล้วนะจากที่เขารีอันดับ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาไต่ต่อเลยนะครับ จากคลิปเมื่อวานที่เรา ไต่ไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาสานต่อเลยนะครับไป arena เข้าเมืองอยู่ตรงนี้นะครับถ้ำเมือง นี่นะเข้าเมือง เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับ2 วัน 22 ชั่วโมงนะครับในการเล่น arena เข้าเมืองนะฮะ พลังลบผมก็เพิ่มมานิดหน่อยนะครับ จากประมาณ 29 ล้าน3แสนนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น 29 ล้าน8แสนนะครับ ก็เพิ่มมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็แล้วแต่ช่วงนะฮะบางช่วงก็ขึ้นเป็นล้านเลยนะครับ บางช่วงก็ 2-3 แสนนะครับ ก็ขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะเรามาตีคนตรงกลางเลยนะครับ พลัง 25 ล้านนะครับ ปะ ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันดึกแล้วนะครับ 5 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะ ก็ลงคลิปดึกนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ เพราะว่า ติดธุระนะครับ ก็เลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ทีมเราเปิดก่อนนะครับ โอเค ตามด้วยมิซึนารินะฮะ อ๋อผมปิด effect skill นะครับ ผมปิด animation skill นะ เดี๋ยว จบตานี้เดี๋ยวผมไปเปิดนะครับ ขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วย ตอนที่ผมเล่นเนี่ย เล่นอะไรประจำวันนี่แหละ ก็คือเล่น สิ่งที่ต้องทำประจำวันนะครับ ผมก็ปิด effect skill ปิดเสียงไว้นะครับ เขาบอกว่ามันจะลื่นขึ้น มันก็ลื่นขึ้นจริง ๆ นะครับ ลื่นขึ้นมากเลยนะ แต่ถ้าผมจะอัดคลิปเนี่ย ผมก็ต้องเปิดนะครับ เปิด effect skill มันจะได้ดูแบบ เอฟเฟกมาเต็มหน่อยเนี่ย อาจจะมีอาการกระตุก lag ๆกระตุกกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ พยายามต่อไปนะครับ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนนะฮะ ความพยายามนะครับ ถึงมันจะสำเร็จช้า แต่มันก็ดีกว่าเราไม่ลงมือทำเลยนะฮะ นี่เป็นไงล่ะ เปิด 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 เปิดนะครับ โอเค เสียงเกมมาแล้วนะครับ เสียงเกมมาแล้ว2นาที25วินะครับไป เดี๋ยวเราไปตี arena เข้าเมืองต่อนะครับ จากเมื่อกี้ กด refresh ได้นะครับ โอเค มาเจอเป็นคนนี้นะครับ พลังลบ23ล้านนะฮะ โอเค นะพอผมเปิดเสียงแล้วก็เปิด effect skill นะครับ มีอาการกระตุกขึ้นมาเลยนะ กระตุกแบบนิดนึงนะครับ เอาครับฮินาตะผมเปิด skill เลือดไปเบาๆ4ล้าน5นะครับ แล้วทีมเขาก็เปิดกลับมาเป็นทาเคฟุรุนะฮะ ไม่มีความแรงเลยนะครับ จะว่าแรงก็แรงนะครับ ก็ด้วยความที่พลังลบมันต่างกันนะฮะมันก็เลยแลดูเบาๆหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่ช่วงนี้อาจจะลงคลิปดึกนิดนึงนะครับเพราะว่า อะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวนะครับ ฮินาตะปาดไปเก็บหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือเป็นมาซามุเนะ ที่เป็นตัวละครหลักแฟชั่นเรียบร้อยนะฮะ พูดยังไม่ทันจบเลย เกมจบซะแล้วนะครับอ่ะ มาตีคนต่อไปนะครับพลัง27ล้านนะครับ พลังใกล้เคียงเลยนะเนี่ย อาจจะแพ้ได้นะครับ นั่นไงทีมคู่ปรับตลอดกาลนะครับตำนานมาแล้วนะฮะ ฮานะเคอิจิเขานะฮะ แรงมากนะครับเก็บทีมผมไป2ตัว ในการออก skill เลือดแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ทีมเราก็เก็บเขาได้2ในการออกเลือดครั้งเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเจ้าๆกันไป แต่ทีมเรามี5ตัวนะครับทีมเขามี4ตัว เพราะว่าทีมผม ฮินาตะกับมิซึนาริเนี่ยใส่ เป็นเทพธิดาสิงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอาฉวนกับคิซึโนะนะฮะตอนนี้มีเทพธิดาแค่2ตัวนะครับเดี๋ยวอนาคตอีก ประมาณ 4-5 วันก็คงจะมีตัวที่3ตัวที่4ตามมานะครับ เทพธิดาก็เป็นเทพธิดาส้มนะฮะ ซื้อได้ในร้านค้าเลยนะครับเป็นเทพธิดาส้มนะ ต้องซื้อเศษให้ครบ60เศษนะครับถึงจะรวมเป็น1ตัวนะฮะ ในใจอยากได้องค์ไม่ใช่องค์เมียวสิเทพธิดาแดงนะครับในใจนี่อยากได้เทพธิดาแดงมากนะฮะ เพราะว่า damage มันเหลือล้นเหลือเกินนะครับ damage มันเหลือล้นมากนะ ฮินาตะปาดไปโอเคลดเลือดศัตรูไป ก็ลดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับลดได้ไม่เยอะ คิซึโนะผมนี่โดนลดพิโรธรัวๆเลยนะครับ นี่ครับหมุนแผ่นซีดีนะครับหมุนแผ่นซีดี <laughs> ฮินาตะเก็บหมดทีมไหมเรียบร้อยนะครับ damage 5.5 ล้านเบาๆ กด refresh เลยนะครับ เป็นคนต่อไปนะครับพลัง25ล้านนะฮะ ตอนนี้อันดับอยู่ที่12นะครับผมอยู่อันดับ12แล้วก็เป็น rank ไดโจไดจริงนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าไดโจก็ได้นะฮะ เรียบร้อยครับมิซึนาริผมเป็นเทพธิดาเกิดมาแทนที่นะฮะ ตอนนี้ทีมผมเหลือฮิเดโยชินะครับตัวที่แบบ เหลือเลือดอยู่ติดเดียวนะฮะ ทำไมฉากหลังมันบักครับเมื่อกี้นี้ใครที่ดูทันนะฮะฉากหลังมันบักแสดงขึ้นมานะครับเป็นหน้าเข้าเกมนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะบักหรือเปล่าเอ่ย โอเคนะครับ เริ่มอยู่ที่แล้วนะฮะ ทีมศัตรูดีทีมผมเนี่ยติดหลบหลีกรัวๆเลยนะครับ ฮินาตะเปิดเลิศครั้งนี้เก็บใครได้บ้างโอเคนะครับ เก็บอาชวนกับฮานะเคอิจิได้นะครับแต่ก็มีองค์เมียวเกิดมาแทนที่นะฮะก็คือ เนี่ยฉากหลังมันบั๊กอีกแล้วนะครับ องค์เมียวเกิดมาแทนที่ก็คือคิซึโนะนะฮะเกิดมาแทนที่ฮานะเคอิจินะครับ แต่คิซึโนะเขาก็แรงเอาเรื่องนะฮะ ฮินาตะผมเนี่ยไม่เหลือค่าพิโรธแล้วนะครับค่าพิโรธไม่หมดแล้วนะครับ ผมว่าตานี้ก็คงจะชนะง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลา โอเคเก็บทางด้านคิซึโนะไปได้นะครับตัวที่ damage หนักๆนะฮะ damage หนักมากนะครับคิซึโนะ damage เดี่ยวด้วยนะ แต่องค์เมียวเขาก็หิวเลือดรัวๆเลยนะครับ โอเคนะฮะเก็บทางด้านเคจิได้1ตัว เหลือซากุระนะครับเหลือซากุระตัวสุดท้าย เป็นตัวฮิวเลือดนะครับก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละนะ นั่นเรียบร้อยนะครับเป็นฮินาตะปิดเกมไป 2,100,000 damage นะฮะ ไปต่อนะครับกับคุณหิวหมาล่านะฮะ ถ้าหิวก็ไปซื้อนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวนะ โอ้โหทีมเขามีตัวทองถึง3ตัวเลยนะครับมี ทาเกฟุรุของพันธมิตรนะฮะแล้วก็มีราชาปีศาจที่6ของโอดะนะครับแล้วก็มี โทคุงาวะอิเอยาสุนะครับเป็นของพันธมิตร ทีมเขาแถวหน้าหายหมดแล้วนะฮะตัว damage หายไปแล้ว ตอนนี้เหลือเป็น ตัว damage ตัวเดียวนะครับก็คือเคนชินนะฮะเคนชินนี่ damage แรงมากนะครับ7นาที40นะฮะ เวลากำลังสวยโอเคเก็บทางด้านเคนชินไปได้นะครับเหลือเคจิตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็คงจะจบใน turn ต่อไปไม่ถึงนะฮะเรียบร้อยจบภายใน3 turn เท่านั้นนะครับ กด refresh เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ไปต่อที่คุณแมวแดงนะครับ <laughs> พลัง24ล้าน โอ้เขาเล่นเป็นโอดานะครับเล่นเหมือนผมเลยนะ เรียบร้อยนะครับทีมเขาหายไป1ตัวในเวลาอันสั้น แต่ทีมผมก็หายไป1ตัวเหมือนกันนะครับ ฮินาตะนะฮะฮินาตะนี่ก็ damage แรงเอาเรื่องอยู่นะครับฮินาตะ เพราะว่ามันตี true damage นะฮะเหมือนกับทานเทียนจีซีเลยนะครับ ทานเทียนจีซีเนี่ยก็ตีเป็น true damage เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตี true damage แรงจนน่าเกลียดน่ากลัวนะครับ แต่ฮานะเคอิจิเนี่ยคือน่าเกลียดจริงๆนะ damage แรงไม่พอนะครับแถมยังลดพิโรธอีกต่างหากนะ คือทำให้เราออก skill เลิศช่วงต้นเกมไม่ได้นะครับ มันทำให้เราเสีย damage มากนะ มานะฮะ ตัวทอง3ตัวเลยนะครับทีมเขา แต่ไปแล้ว1นะฮะเหลืออยู่2มิซึนาริเป่าไปครับเก็บตัวทองได้1ตัว โทคุงาวะแรงมากนะครับ หลังจากโทคุงาวะอิเอยาสุออก skill นะครับ ขุนพล2ตัวในทีมจะได้โล่นะฮะ พอเราตีเข้าไปเนี่ยมันจะติดโล่นะครับแต่ถ้าเราตีครั้งถัดไปเนี่ย จะเข้าเนื้อแล้วนะครับจะโดน damage แล้วนะฮะก็คือกันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ทุกครั้งที่โทคุงาวะอิเอยาสุมันออก skill นะ อันนี้คือที่ผมสังเกตนะครับอันนี้คือที่ผมสังเกตนะไม่ได้ไปอ่านในรายละเอียด skill นะครับแต่สังเกตเอานะ โอเคนะครับทีมเขาก็เหลืออยู่3ตัว อ่ะน่าจะเก็บได้1แล้วแหละโอเคได้เป็นมิสนาริศัตรูนะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับทีมผมเนี่ย ขอขิงหน่อยนะขอขิงหน่อย โอเคจบนะฮะในเวลาอันรวดเร็ว โอเคเดี๋ยวเราไปตีอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วกันนะครับนี่ โอ้โหเป็นปลาบูทองเลยนะครับพลัง23ล้าน ผมว่าตานี้ผมเจอ damage เด้งรัวๆแน่ๆนะครับ โอ้ทีมเขาตัวทอง2ตัวเลยนะครับเป็น ทาเกฟุรุกับซานาดะนะฮะ ซานาดะยูคิมุระนะครับตัวทองตัวใหม่ ประจำก๊กทาเคดะนะครับ สายเผาไหม้เนี่ยถูกใจเลยนะฮะนี่มาแล้วนะครับนั่นไง ติดเผาไหม้ทั้งทีมเลยนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะไม่เหมือนทานเทียนสีสี่นะครับ ไอ้ทานเทียนเนี่ยมันติดไฟเย็นนะฮะไอสถานะไฟเย็นนะครับ หรือสถานะเผาไหม้เลเวล2นั่นแหละนะครับ คือมันจะแรงกว่าสถานะเผาไหม้ธรรมดานะครับ มันจะเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินนะฮะ น้ำเงินม่วงๆหน่อยนะครับ แรงมากนะไอไฟเย็นเนี่ย ถ้าบวกกับ skill พิเศษของสัตว์เลี้ยงทองนะครับก็คือ damage เด้งเนี่ยไอ damage เด้งเนี่ยคือ ถ้ามันเจอ damage เด้งนะแล้วก็เจอไฟเย็นของทานเทียนเนี่ยบอกเลยว่า กดข้ามได้เลยนะครับไม่ต้องไปสู้ให้เสียเวลานะฮะ กดข้ามได้เลยนะครับ <laughs> แต่หลังๆนี่ผมไม่ค่อยได้เจอทานเทียนแล้วนะ แต่ตาแรกเนี่ยเจอนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรทีมผมไม่ได้นะครับเพราะว่าพลังลบมันต่างกันเกินไป โอเคนะครับตอนนี้ทีมเขาเหลือแต่องค์เมียวโอ้ขอไปครับเหลือแต่เทพธิดานะฮะเหลือเป็นอาฉวนนะฮะ อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรผมไม่รู้นะครับ ทีมผมคิสโนจัดไปแสนกว่านะครับโอเค ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ11นาทีกว่าจะ12นาทีแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาไต่ต่อกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ ไต่ไว้ที่ไดโจอันดับที่8แต้ม 4,800 นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาไต่ต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผม